สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ ผมแอบอยู่หลังต้นไม้นะครับ นี่คือผมเองนะฮะโมโนโซนิกนะครับ เราอยู่กันใน Sonic Speed Simulator นะครับ แต่ว่าที่แปลกไปวันนี้ก็คือ ผมไม่มี skin เลยนะฮะ skin หายไปหมด เพราะว่านี่คือ test serve นะครับ คือเป็นเซิร์ฟที่เขาเปิดเอาไว้ให้เล่นก่อนที่ตัวเกมจะอัปเดตนะครับ คือเมื่อวานเนี่ยจริงๆเกมต้องมีอัปเดตนะฮะ แต่ว่าเหมือนกับว่ามีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยเลื่อนมาเป็นวันนี้นะครับ และก่อนที่เกมตัวจริงจะเปิดให้เล่นกันก็จะเล่นในเซิร์ฟ test ก่อน ส่วนของต่างๆที่เคยเล่นในเซิร์ฟหลักนะครับ มันไม่ได้เข้ามาในนี้ด้วยนะฮะ อย่างพวกที่เป็นการ rebirth นะครับ มีมาให้แค่ 5 มีเลเวลมาให้นิดหน่อยนะครับ ส่วน skin เนี่ยไม่มีเลยนะฮะ คือต้องปลดล็อกใหม่หมดเลย แล้วก็พวกสัตว์เลี้ยงก็ไม่มีนะครับ มีมาให้ตัวหนึ่งที่เป็น Knuckle Chao นะฮะ แต่ว่า game pass มีมาให้นะฮะ มันลิงก์กัน game pass ผมซื้อหมดแล้วนะครับ มี boost ด้วยใช้ในนี้ก็ได้นะฮะ แต่ไม่แน่ใจว่า boost ใช้ในนี้แล้วในนู้นจะมีไหมในเซิร์ฟจริงนะครับ อ่ะวันนี้มีอัปเดตมาอัปเดตน่าสนใจเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าเป็น skin ใหม่ของเจ้า Metal Sonic นะครับ เขากลับมาแล้วนี่ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ในอีเวนท์ที่ชื่อว่า Metal Return นะฮะ นี่คือ skin ใหม่นะครับ ตัวสีดำอย่างเท่เหมือนแมวเลย ตัวสีดำนะฮะ ลายสีเหลือง อันนี้ลายปกตินะครับ เคยปลดล็อกไปแล้วนะอันนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นหน้าที่ของ <laughs> โมโนโซนิกในการมาจัดการเจ้าเมทัลนะฮะ อีเวนต์ทำอะไรบ้าง อีเวนต์เก็บอีกแล้วเหรอ50,000 50,000 orb แล้วก็แข่งกับ Metal Sonic นะครับให้ชนะ 3 ครั้ง แล้วก็ชนะด้วยเวลา 1 นาที 20 วิให้ได้นะฮะ อ๋อ มี 2 อัน มี 2 อันฮะ คือผมต้องปลดล็อกอันนี้ก่อน อันนี้คืออันเก่า แล้วก็มาปลดล็อกอันนี้ที่เป็น Metal Sonic สีดำนะครับ โอเค อันนี้คือที่แข่งกับ Metal Sonic ครั้งที่แล้วนะฮะ กลับมาแข่งครั้งหนึ่ง มีเพื่อนอยู่ด้วย เก็บ orb เหมือนเดิมครับ เพื่อปลดล็อกเจ้า Metal Sonic ร่างแรกก่อน ลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่งไป 5,000 แล้วฮะ ฟาร์มง่าย ทำไมครั้งที่แล้วรู้สึกว่าฟาร์มยากจัง ใช่ไหม ครั้งที่แล้วฟาร์มยากกว่านี้อีก รอบนี้ฟาร์มง่ายมาก หรือว่าเป็นเพราะว่าอยู่ในเซิร์ฟทดสอบก็เลยง่าย ผมนำอยู่ใช่ไหมเนี่ยนำอยู่ 6,000 กว่าครับรอบหนึ่ง ไม่ต้องฟาร์มเลเวลเลย โอ้ยเล่นง่าย เล่นในนี้เล่นง่าย ได้มา 6,600 ต้องการ 50,000 แข่งต่อได้เลยครับ เอ้ยมี spin ด้วยเหรอ ได้เป็นประแจนะฮะ อีเวนต์เก่าใช่ไหม ประแจ ใช่ ปลดล็อกอันเก่า มา แข่งต่อเลย easy มากเมทัลในนี้เล่นง่ายกว่า แต่ว่าในเซิร์ฟจริงเนี่ยคือต้องไปปลดล็อกอีกรอบหนึ่งนะฮะ ถึงไหมถึง คือในเซิร์ฟจริงเนี่ยกลับไปคือต้องเล่นอีกรอบหนึ่งอยู่ดีนะฮะ มันไม่ส่งไปตรงนู้น แต่ก็ไม่เป็นไร มาเล่นก่อน มาลองดูก่อน ลูกโป่งลูกโป่งไม่ถึง หมื่นกว่าแล้ว จัดไป10รอบฮะ ถึงจะได้ครบ 50,000 แต่ก็เร็วกว่าครั้งที่แล้วนะ ครั้งที่แล้วเล่นนานอยู่ อ่ะ เหลือแค่เก็บออฟอย่างเดียว ก็ปลดล็อกอันนี้ได้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปอันนี้ พังบอลลูนให้ได้250อัน แล้วก็ชนะเมทัลนะครับ เมทัล 3.0 กี่รอบอ่ะ10รอบ <laughs> แล้วก็ชนะให้ได้ อะไรเนี่ย แข่งกับ Metal Sonic 20 นาที What แต่ก่อนอื่นต้องมี skin อันนี้ก่อน skin หลักก่อน แล้วก็ค่อยไปสู้กับ skin นู้น skin หลักปลดล็อกง่ายในนี้ ง่ายมาก แต่เหมือนยิ่งเล่นไปยิ่งได้น้อยลงฮะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร โอเคฮะ อีกรอบหนึ่งน่าจะได้ละ สุดท้าย ไม่เน้นชนะนะฮะ เน้นเก็บให้หมด มายืนทำอะไรเนี่ย อีกรอบหนึ่งสุดท้าย อ้าว ทำไมไม่นับให้ อ๋อ ผมแพ้ อ๋อ ถ้าแพ้มีมายืนอย่างนี้ด้วยเหรอ อ๋อ เพิ่งเห็นนะ ถ้าชนะคือจะไม่มีเพราะว่าโดนพังไปแล้ว พอแพ้ก็มายืนอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้ฮะ คือผมไม่ได้รีบไง เน้นเก็บให้หมด เขาก็เลยเข้าเส้นชัยนะครับ เพิ่งรู้เพิ่งรู้ โอเค เรียบร้อย Metal Sonic นะฮะ นี่ไง อันนี้พัง ก็เลยไม่มา ถ้าเกิดไม่พังก็คือจะมาตรงนี้ มายืนท้าทายเราอีกรอบหนึ่ง ชื่อ Mach 3.0 นะฮะ เจ้าตัวนี้ Metal Sonic 3.0 นะครับ Mach 3.0 ต้องใช้ skin Metal Sonic ในการสู้ ชนะให้ได้ 10 ครั้ง พังลูกโป่งให้ได้ 250 แล้วก็ต้องใช้เป็นเวลา 20 นาทีนะฮะ โอ้โห ก็ระหว่างเล่นไปก็น่าจะประมาณ 20 นาที ผมต้องสู้กับตัวผมเองเหรอ ได้เลย เจ้า Mach 3.0 มาเจอกันหน่อย โอ้ นี่ ใช้สมองหน่อย เจ้า Metal Sonic อ๋อ ได้เลย เจ้า Mach 3 นายไม่รู้ซะแล้ว เราคือต้นแบบนะ ก่อนที่จะมีนาย มีเรามาก่อน เดี๋ยวนะพังลูกโป่งใช่ไหม ลืมเลย เน้นพังลูกโป่งนะฮะ ทำไมไม่ขึ้นมา ว่าเราพังมากี่อันแล้ว เดี๋ยวนะ มันนับไหมเนี่ย มันต้องขึ้นมาสิ เย้ Metal Sonic ชนะ Metal Sonic ไม่ขึ้นมาบอกอ่ะ อ๋อ นี่ไง19 อัน โอเค ชนะไป1นับอยู่นับอยู่ งั้นก็พังไปเรื่อยๆ250 อัน ใช้ skin นี้เป็นเวลา 20 นาที แล้วก็ชนะ 10 ครั้ง เจ้า Mach 3ฉันปล่อยให้แกนำไปก่อนเลยแต่ฉันพังลูกโป่งก่อนแกเข้าใจไหม ร่างต้นแบบไม่มีวันแพ้ ร่างดัดแปลงอย่างพวกนาย แน่นอน อ๋อนึกว่าได้แล้ว มันหลายอีเวนต์เกินขึ้นมา มี skin ย้อนหลังเต็มไปหมดเลยฮะ เลเวลตันแล้วเหรอ ผมจำได้ผมซื้อ game pass ไม่จำกัดเลเวลมาไม่ใช่เหรอ ทำไมเลเวลมันตันแล้วล่ะ เรียบร้อยได้แล้ว250อัน ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่ น่าจะครบแล้วอ่ะเพื่อความชัวร์ เผื่อไว้หน่อย อ่ะฮะอีเวนต์เยอะมากฮะ มีหลากหลายอีเวนต์ขึ้นมา สามารถเก็บ skin ย้อนหลังได้ คือในเซิร์ฟหลักเราเก็บไปหมดแล้วไง ก็เลยไม่เหลือ เฮ้ โอเค ใช้สมองหน่อยใช้สมองหน่อย อ่ะไปดูซิ ปลดล็อกมาได้แล้วต่อไปคือแข่งอีก 5 รอบนะฮะแล้วก็ใช้เวลาอีก9นาที โอ้ easy มาก น่าจะอีกรอบหนึ่งชนะครบ10ครั้ง รอบนี้น่าจะสุดท้าย แล้วก็รอเวลาครบ9นาที เราก็จะได้ร่าง Mach 3นะฮะ เจ้า Metal Sonic แกคือตัวปลอม แต่นายก็เท่มาก เราอยากได้ skin นายมาใช้ เตรียมตัวแพ้ได้เลย ได้มาแล้วฮะ โอเคได้เชามา ต่อไปก็คือรอเวลา ก็อยู่ในนี้ไป ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องออกไปไหน รออยู่ในนี้จนกว่ามันจะขึ้นเตือนมาว่าผ่านแล้ว น่าจะไม่นานฮะเพราะว่าเล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว อีกประมาณ 3-4 นาทีมั้ง ไม่ต้องชนะก็ได้ใช่ไหม แค่ครบเวลา เก็บลูกโป่งดีกว่า เก็บลูกโป่งดีกว่า นี่แน่ ว่างๆนะฮะไม่มีอะไรทำ เก็บลูกโป่งไป โอ้ตรงนี้ คืออะไรอ่ะ มีแสงด้วย เป็นลานกว้างๆ เขาทำไว้ทำไม Easter egg หรือเปล่า เหมือนเป็นแสงที่ส่องเป็นป้ายของเอ็กแมนฮะ เหมือนตรงนู้น แต่ไม่มีอะไร รอเวลา ตรงนี้ก็เด้งได้ด้วย ผมว่ามันน่าจะถึงแล้วนะ ทำไมยังไม่ขึ้นแจ้งเตือนมา 6 6 36 6 นาทีแล้วนะครับ เล่นรอบแรกก็น่าจะเกิน นี่ไง ได้แล้ว เย้ เอ้าเชาเหรอ ทำไมให้แค่เชา นี่ Metal Sonic Mach 3 <laughs> ไม่ต้องมาทำเป็นยืนชี้อย่างนี้เลย เพราะตอนนี้เราได้ skin นายมาแล้ว รับมา ได้แล้ว skin อยู่ไหน นี่ มาเลย โอ้ Metal Sonic Mach 3 แอนิเมชันก็น่าจะเหมือนกันนะฮะ การเดินการวิ่ง โอ้ ไฟเป็นสีฟ้า Metal Sonic เป็นสีแดง อันนี้เป็นสีฟ้า เท่อยู่เท่อยู่ อ่ะ กระโดดเหมือนกัน ม้วนตัวเหมือนกัน โอเค นี่คืออัปเดตใหม่นะครับ เดี๋ยวเซิร์ฟจริงอัปเดตเมื่อไหร่ เดี๋ยวน่าจะเข้าไปเล่นอีกรอบหนึ่ง เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ